โยมอาตมาอยากชวนโยมมาพักใจ ฟังเรื่องราวสบายๆในวันนี้ โยมเคยไหม ที่รู้สึกว่าอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นไปตามใจเราในทันทีทันใด เหมือนอยากให้ดอกไม้บานสะพรั่งก่อนเวลาที่มันควรจะเป็น แต่โยมลองคิดดูสิ ดอกไม้แต่ละดอกก็มีจังหวะการเบ่งบานของมันเอง เราไม่อาจเร่งให้มันแย้มกลีบได้หรอกโยม หากเราฝืนธรรมชาติ ดอกไม้อาจจะไม่สวยงามอย่างที่ควรจะเป็น หรืออาจจะเหี่ยวเฉาไปเสียก่อน ชีวิตคนเราก็เช่นกันโยม ความงามบางอย่าง ความสุขบางอย่าง ก็ต้องใช้เวลา การที่เราพยายามฝืน พยายามเร่งรัดให้ทุกสิ่ง เป็นไปตามใจเราอยู่ตลอดเวลา อาจจะทำให้เรามองข้ามความงามที่แท้จริงไป ลองวางใจนะโยม ลองไว้ใจในจังหวะของชีวิต อาตมาเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเวลาและหนทางของมันเอง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ทุกอย่างจะคลี่คลายและงดงามในแบบของมันเองอย่างแน่นอน ในวันนี้ลองหยุดพักใจ หายใจลึกๆ แล้วลองวางใจในทุกจังหวะของชีวิตดูนะโยม อาตมาขอให้โยมมีความสุขสงบในทุกวันนะ